สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับนิยายรักเรื่อง ดวงใจมาเฟีย ในตอนที่ 10 หลังจากที่เรื่องราวตอนก่อนหน้านี้นะครับโอ้โห พระเอกและนายเอกของเราก็มีโมเมนต์หวานๆลึกซึ้งร่วมกัน วันนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้น ไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ เป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้ว นับตั้งแต่ที่การจูบอันแสนวิเศษและเร่าร้อน ระหว่างผมกับคาร์ลอส และตอนนี้เขาไม่มองมาทางผมเลยด้วยซ้ำ แล้วเราคาดหวังอะไรล่ะ ว่าเขาจะทำให้เราอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่มากกว่านี้อย่างนั้นเหรอ ให้เราเป็นแฟนของเขาอย่างนั้นเหรอ พับโตขึ้น ใช่ นั่นคือสิ่งที่เราคิดว่ามันจะเกิดขึ้น ผมโง่แค่ไหนกันที่กล้าคิดแบบนั้น เขาเป็นเจ้านายของผมแท้ๆ เขาจะมาคิดจริงจังอะไรกับลูกน้องตัวเล็กๆอย่างผม เขาดำเนินกิจการและธุรกิจต่อไป และยังคงเป็นเจ้านายที่ดูแซ่บหล่อล่ำกำยำและบึกบึนเช่นเคย และยังส่งพวกเราไปบุกเซฟเฮาส์แห่งหนึ่งใน The Hellhound ในคืนหนึ่งหลังจากที่ทำงานหนักมาทั้งวัน มีผู้ชายไม่กี่คนที่ได้รับบาดเจ็บ แต่เขาไม่สนใจจึงส่งพวกเราที่เหลือไปแจกจ่ายสินค้า เขาเล่นกับจิตใจและความรู้สึกของผมมากเหลือเกิน ผมจำเป็นต้องผ่อนคลายและคลายเครียดบ้าง ผมจึงไปที่ห้องฝึกซ้อม แต่ทว่าเขาก็อยู่ตรงนั้น ผมตัวแข็งทื่อเมื่อมองดูเขาชกถุงทรายจนหมดสติ ราวกับว่าเขากำลังโกรธอะไรบางอย่าง อ้าว มาเทโอ ตอนนี้คุณอยู่ที่นี่แล้วนี่ ช่วยฉันกับเจ้านาย ในขณะที่ฉันซิทอัพหน่อยได้ไหมล่ะ วิกส่งเสียงร้องทำให้คาร์ลอสหันหัวมาหาผม ไม่ดีกว่าครับ ผมคงทำไม่ได้ พอดีว่าผมต้องไปพบกับนิกเพื่อวิ่งนะครับ แล้วผมก็รีบออกไปจากที่นั่น ให้ตายสิ นี่มันแย่มากเลย ที่ต้องมาเจอเขาในเวลานี้ ผมหวังจะหนีมาเพื่อคลายเครียดแท้ๆ กลับมาเจอต้นตอของปัญหาซะงั้น แต่เดี๋ยวสิ วิกเริ่ม แต่ผมก็เดินจากไปแล้ว ผมวิ่งไปตามลำพัง ผมหยุดวิ่งไม่ได้ด้วยซ้ำ จนรู้สึกเจ็บเท้า มันเกิดอะไรขึ้นกับผมกันแน่เนี่ย เรากำลังจะถูกไล่ออกเหรอวะ แค่นั้นแหละเนาะ ผมกำลังทำสงคราม พูดคุยกับตัวเอง ผมปฏิเสธคำสั่งจากวิก ให้ช่วยบอส ผมกำลังคิดอะไรของผมอยู่ ผมวิ่งต่อไปอีก 2-3 นาที จนไม่ได้ยินเสียงตัวเอง คิดถึงการหายใจหนักๆของตัวเอง เราต้องรวบรวม ความ toxic เข้าด้วยกัน และต้องจัดการมันไปให้ได้ เราต้องได้งานนี้ต่อ ผมพูดกับตัวเองขณะอาบน้ำ เวลาต่อมา ผมกำลังดื่มกาแฟอยู่ ตอนที่ผมรู้สึกได้ถึงเสียงเอี๊ยดที่ประตูบ้าน และนั่งมองดูมันอยู่ ผมเหนื่อยเกินกว่าจะทะเลาะกับใครได้ ไม่กี่วินาทีต่อมา คาร์ลอสก็เดินเข้ามา โดยสวมกางเกงวอร์ม และเสื้อเชิ้ตสีขาว พร้อมแว่นที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน มันช่างฮอตเหลือเกิน ผมส่ายหัว แล้วก็หยุดมัน สวัสดี เจ้านายของผม เขาทักทายเมื่อเข้ามาใกล้ สวัสดีครับ ผมตอบ คุณควรหยุดทำแบบนั้นได้แล้วนะ ครั้งต่อไป กรุณาเคาะประตูหน่อยนะครับ ผมพูดโดยหลีกเลี่ยงสายตาของเขา งั้นเหรอ ได้สิ คราวหลังฉันจะเคาะประตูก่อนนะ เขาตอบโดยไม่มีข้อโต้แย้ง เขายืนเงียบๆไม่กี่วินาที แล้วพูดขึ้นมาว่า แมตตี้ ว่าแต่คุณต้องการอะไรหรือเปล่าครับ ผมรีบตัดบท เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีอารมณ์อยากเล่นเกมฝึกสมองของเขาจริงๆ หรือว่าบางทีเจ้านายอาจจะมาที่นี่เพื่อไล่ผมออกก็ได้สินะ เจ้าคนหน้าโง่ ฉันขอโทษ กับปฏิกิริยาของฉัน หลังจากการจูบระหว่างเราสองคน เจ้านายพูดออกมาในทันที ทำไมล่ะครับ ทำไมคุณต้องขอโทษ หรือว่ารู้สึกเสียใจ เกี่ยวกับเรื่องนั้นด้วย ผมหมายถึงแค่จูบใช่ไหม ผมกัดลิ้นตัวเองกลับเพื่อไม่ให้ระเบิดออกมา แล้วเขาก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย มันไม่ใช่แค่จูบ เขาปกป้องด้วยการกดแค่ ผมลุกขึ้นจากที่นั่งอย่างเห็นได้ชัด โดยสูญเสียการควบคุมตนเองและอยู่นิ่งๆ อย่างนั้นเหรอครับ ว่าแต่ทำไมล่ะครับ ถึงได้หลบเลี่ยงผม อย่างกับผมเป็นตัวน่ารังเกียจ หลังจากที่คุณทำแบบนั้นกับผมอะ ผมหมายถึงว่า ผมโง่ขนาดไหนกัน ที่ปล่อยให้จูบแรกของผมไปอยู่กับคุณน่ะ ผมเนี่ยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังตะโกนอยู่ ณ จุดนี้ และผมก็พูดมากเกินไปแล้วด้วยสิ เจ้านายของผมเขาลุกขึ้นและดึงผมเข้ามาหาเขา ทำให้ผมอ้าปากค้าง เขาจับไหล่ผมและหรี่ตามองมาที่ผม ทำให้ผมกลืนน้ำลายด้วยความกลัวและรู้สึกตื่นเต้นประหม่าเล็กน้อย เมื่อกี้ นายพูดว่าอะไรนะ เขาคำรามจ้องมองเข้าไปในดวงตาของผม ผมไม่ได้ตั้งใจจะตะโกนหรือว่าตะคอกคุณนะครับ ไม่ใช่ นั่นน่ะคือจูบแรกของนายเหรอ เขาถามแล้วผมก็หุบปากอย่างรวดเร็ว แมตตี้ เขาเรียกผมอีกครั้งในลักษณะที่โดดเด่น และผมก็พยักหน้า และทันใดนั้นริมฝีปากของเขาก็มาอยู่บนผม แล้วผมก็ส่งเสียงร้องออกไปในปากของเขา โดยเอามือโอบรอบคอของเขาไว้ และขยับอันหนึ่งไปไว้ที่เส้นผมของเขา มันนุ่มละมุนละไมเหลือเกิน คาร์ลอส ผมร้องออกไปในปากของเขา และเขาก็คำราม พยุงผมขึ้นมา และเดินไปที่เคาน์เตอร์ โดยไม่เคยหยุดจูบเลย ฉันขอโทษนะ ที่ฉันทำตัวแปลกไป และเมินนายหลังจากเรื่องคืนนั้น ความจริงแล้ว คือฉันกลัวเนี่ย เขากระซิบหลังจากถอนจูบเพื่อให้เราสองคนกลั้นหายใจ ผมเงยหน้าขึ้นมามองเขาอย่างสับสน ผมหมายความว่าเขาเป็นผู้นำมาเฟีย เพื่อประโยชน์อะไรอย่างนั้นเหรอ คุณกลัวอะไรล่ะครับ ฉันกลัวว่าฉันจะรู้สึกอย่างไรกับนาย และกลัวที่จะทำให้พ่อผิดหวังกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ผมเอง ก็กลัวเหมือนกันครับ ผมพูดเบาๆ แล้วเขาก็กอดผม ขณะที่ผมหลับตาลง เมื่อได้กลิ่นโคโลนที่ทำให้มึนเมาของเขา ที่ราวกับจะกลืนกินผม ฉันรู้จักลูกแมว เขาพูด แล้วผมก็หน้าแดงกับชื่อสัตว์เลี้ยงนั้น และผมแน่ใจนะ ว่าพ่อของคุณคงเห็น ว่าคุณกำลังทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว และสิ่งที่ดีที่สุดของคุณ มันก็ดีพอแล้วครับ ผมรู้สึกว่าเขากำลังยิ้มอยู่บนหัวของผม นายพูดดีมากนะแมตตี้ ฉันต้องได้ยินเรื่องนั้น มันยากมากจริงๆ ที่จะเฝ้าดูนาย และไม่สามารถจูบนายได้ และอีกอย่างคือ ฉันรู้สึกเหมือนว่าบังคับนายให้จูบ เขาเสริม และผมก็เงียบฟังเสียงหัวใจเต้นของเขา นี่ แมตตี้ เขาเรียกและยกคางของผมขึ้น เพื่อให้ผมสบตาเขา ดวงตาที่น่าหลงใหลของนาย ฉันชอบนาย และมันทำให้ฉันกลัวมาก เขาสารภาพดวงตาที่เต็มไปด้วยอารมณ์ จากนั้นผมก็ค่อยๆยกมือขึ้น โดยมองดูการเคลื่อนไหวของผม และผมก็จับหน้าเขาไว้ ผมก็ชอบคุณเหมือนกัน เราสองคน มากลัวมันไปด้วยกันนะครับ เขาหัวเราะ แล้วส่ายหัว แล้วโน้มตัวลงมาจูบริมฝีปากผม อย่างเร่าร้อนช้าๆ อย่างอ่อนหวาน ซึ่งผมก็หลับตาต้อนรับมัน เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไงต่อนั้น โปรดติดตามต่อได้ในตอนหน้า ห้ามพลาดเลยนะครับ วันนี้ก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับเรื่องราวละมุนใจ และมอบรอยยิ้มให้แก่คุณผู้ฟังนะครับ โปรดติดตามต่อในความหวานละมุนของพวกเขาในตอนต่อไป สวัสดีครับ